สวัสดีครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพูดถึงตัวบอร์ดของ Toshiba นะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับ คือ ตัวบอร์ดเครื่องเครื่องของ Toshiba เนี่ยตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยครับ ตัวนี้นะ ประมาณนี้ มันไม่มี ไตแอก สามขา นะครับ หรือว่าทรานซิสเตอร์สามขา หรือว่า triac shift นะครับ ที่ว่าไว้สั่งงานตัว ตัว drain น้ำทิ้งนะครับ แล้วก็ตัว อ่า solenoid น้ำเข้านะครับ ทีนี้มันใช้ตัวไหนนะครับ เนี่ยผมว่าถ้าเพื่อนๆแกะมาแกะบอร์ดมาเนี่ย ก็น่าจะสงสัยกันอยู่นะครับว่าไอตัวดำๆสามตัวเนี่ย ไอ ซี ไอ ซี สามสี่ตัวเนี่ย มันทำหน้าที่อะไรนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นเบอร์นะครับ ผมบอกเลยนะครับเบอร์ อาร์ สาม สาม เอ็ม เอฟ ห้า นะครับ อาร์ สาม สาม เอ็ม เอฟ ห้า มันคือ Opto นะครับ Opto และก็ เป็นชนิดอ่า output ที่เป็น triac นะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็น triac ในรูปแบบ ไอ ซี นั่นเองนะครับ สามตัวนี้นะ นะครับ ตัวนี้มีสามตัวบางตัวอ่าบางบอร์ดมีหลายตัวมีสี่ตัวนะครับ ก็ทำหน้าที่นะครับ อ่า ก็ triac เนาะตัดต่อไฟ เอ ซี เลยนะครับ ตัดต่อไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์เลยนะครับ อ่า ให้กับตัว solenoid น้ำเข้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม หรือว่าตัว drain น้ำทิ้งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ผมแกะมา เนี่ยแกะมาเล่นนะครับ ต่อวงจรให้ละว่ามันทำงานยังไงนะครับ แกะมาให้ดูนะครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ถ้า พวกน้ำไม่เข้าอะไร ต่างๆนะ ใช้พวกนี้ได้เหมือนกัน มันเป็น triac ชนิดหนึ่งนะครับ การทำงานก็คือ opto ข้างหนึ่ง triac ข้างหนึ่งนะครับ มีแปดขานะครับ หนึ่งสองสาม คือขา มันมีถึงแปดขานะครับ ขาหนึ่งขาสองขาสามขาสี่ขาห้าขาหกแต่ขาเจ็ดไม่มีนะ ตัวตัวเลขเจ็ดไม่มี และขาไม่มีด้วย แล้วก็ไปเป็นแปดแล้วไปเป็นขาที่สุดท้ายอ่ะ ก็เป็นขาแปด มันไม่ได้ขึ้นเป็นขาเจ็ดนะ ทั้งๆที่มีเจ็ดขา แต่ว่านับเป็นแปดขา ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ขาของเขาเนี่ย ขา ขาใช้งานขา input อะฝั่ง opto นะครับ ที่จ่ายไฟต่ำนะ ประมาณ ห้าโวลต์หรือว่าต่ำกว่า สามโวลต์ถึงห้าโวลต์นะไฟต่ำๆนะครับ ประมาณไฟเลี้ยง แอล อี ดี กระแสต่ำๆนะครับ ก็จะเป็นขาขาสองเป็นขาบวกนะครับ แล้วก็ขาหนึ่ง หนึ่ง สาม สี่เป็นไฟลบนะครับ ก็คือต่อขาไหนก็ได้ขาหนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ เดี๋ยวผมขึ้น อ่า เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะ นะครับ ขึ้นรูปตัว อ่าโครงสร้างเขาให้ดูนะครับ แล้วก็ขา output อ่ะจะเป็นขา ขาห้ากับขาแปดนะครับห้าคือไฟเข้านะครับแปดคือไฟออกอ่าแล้วก็ขาหกมีไว้ทำไมนะครับขาหกก็คือไว้ใช้งานในเป็น triac pure ๆนะครับไม่ใช้งาน opto ก็คือ ขาหนึ่ง อ่าไม่ใช่ขาหนึ่งขาขาหนึ่งถึงสี่อ่ะขาหนึ่งถึงสี่ไม่ใช้งานนะครับเพราะว่ามันเป็นฝั่ง input ที่นี่ถ้าจะใช้ฝั่ง triac อย่างเดียวอ่ะ ที่เหมือนเครื่องเครื่องทั่วไปอ่ะอ่าเครื่องอื่นๆนะครับก็คือขาแปดนี่เป็น output ขา ขาห้านี่เป็นขาเรียกอะไร ขาจุดชนวนอ่ะขา gate นะครับแล้วก็ขา ขาหกนี่เป็นขา input นะครับ ตัวนี้นะไม่มีอะไร ก็การซ่อมนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ ก็เราซ่อมบรรยากาศไป อาการเดนหมุนไม่หยุดก็มี มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับมี มีผลเหมือนกันตรงนี้ เดี๋ยวค่อย อธิบายจริงๆมัน มันมีบอร์ดเก่าอยู่นะ แต่ว่ามันอธิบายได้นะ พอ พอเข้าใจนะครับแต่ว่ามัน มันเทสให้ชมไม่ได้ไง นะครับ อ่ะ ก็มาดูตัวนี้นะผมทำอะไรให้ เล่นๆให้ชมนะครับ ต่อเลยต่ออย่างนี้เลย ไม่ต้องใช้ อะไรนะไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ปริ้นเลยนะครับต่อที่ขาเลย ต่อตามที่ผมบอกเมื่อกี้เลย แล้วก็ผมใช้อะแดปเตอร์ห้าโวลต์นะครับ อยู่นี่นี่แหละอะแดปเตอร์ในประสงค์นะครับ ก็ห้าโวลต์แล้วก็มาใช้ตัว R อ่าลดกระแสหน่อยนะครับก็จ่ายไฟให้ ขาสองกับขาสามนะครับหรือว่า ขาสองกับขาอะไรก็ได้ นะครับขาสองไฟบวกขาหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามสี่เป็นไฟลบเนาะ อ่าแล้วก็เอาพุทนะครับต่อเป็น อ่าไฟเข้า ไฟเข้าคือห้า นะครับไฟออกคือแปดนะครับ แล้วก็มี อีก ประเด็นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมแกะวงจรของเขามา อ่า คือเวลาไตรแอกมันทำงานใช่ไหม อ่า มันจะไม่ดับ เวลาไตรแอกทำงานมันจะไม่ดับจนกว่าจะไม่ตัดตัดต่อจนกว่าไฟ ที่มันต่ออยู่แล้วอ่ะ ระหว่างขาขาห้ากับขาแปดเนี่ย จะจะ คืออะไร มันจะเลิกสัมผัสกันอ่ะ เลิกเลิกต่อกันอ่ะ อ่ะ ถึงมันจะถึงมันจะตัดการทำงานนะครับ ถึงแม้เราจะเลิกจ่ายไฟให้ ตัวฝั่ง opto ฝั่งเครื่องขาจุดชนวนอ่ะ นะครับ มันก็ยังทำงานได้นะ อ่ะ ทีนี้ผมก็แกะวงจรมาละเลียนแบบมัน นะครับ โดยผมใช้ตัวตัวหลอดตัวเนี้ยเป็นโหลดนะครับ คือตัว วงจรอ่ะ ตัววงจรมันจะมีพวกมีตัว R ตัว R ตัวหนึ่งแล้วก็ตัว ตัว C C field ตัวหนึ่งไอตัวเรียกว่าอะไรอะ ชื่ออะไรกันแน่ก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็น C ชนิดหนึ่งนะครับ จำไม่ได้เหมือนกัน ฟ้าฟ้าเนี่ย อ่า แล้วก็อนุกรมกับตัว R นะครับ แล้วก็คร่อมระหว่างขา เอ่อ ขา output อ่ะ ขาห้ากับขาแปดนะครับ คร่อมระหว่างขาห้ากับขาแปด ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนโหลดอ่ะ ผมเข้าใจว่าทำที่หน้าที่เหมือนโหลด เห็นไหมอ่า สักหน่อย ตรงนี้ก็ได้นะ นี่นะตรงนี้นะครับ ไอตัวสีฟ้าเมื่อกี้คร่อมมานี่เหมือนสัญลักษณ์เหมือนฟิวส์เลยก็มีตัว R ตรงเนี้ย คร่อม ตัวสีฟ้ากับตัว R เนี่ยมันกลมกันแล้วก็มาขนานกับขาห้ากับขาแปดของตัว อ่า opto ตัวนี้นะครับ อ่า ก็ หลักการของเขาน่าจะเป็นเป็นโหลดนะครับ เวลา เวลาที่เราเลิกจ่ายไฟให้ตัว อะไรตัวขาจุดชนวนของของ ตัว ไอ ซี Opto ตัวเนี้ย อ่ะหรือว่าขา gate เนี่ยพูดง่ายๆคือไฟฝั่งไฟ ฝั่งไฟ control อ่ะไฟห้าโวลต์ที่ผมต่อในนี้เนาะ ไม่ใช่นะครับ อ่าตัวที นะครับ เมื่อเราเลิกต่อตรงเนี้ย มันทำให้ตัว ไฟอ่ะ มันมาคร่อมอยู่ที่โหลดแทนนะครับ ทำให้ตัวอุปกรณ์อ่ะของเรามันหยุดทำงาน อย่างเช่น เรา ตัว ไอ ซี อ่ะ ตัวโปรแกรมอ่ะมันสั่งงานให้มอเตอร์ drain หมุนนะครับ หรือว่าไออันนี้ดีกว่า ตัว solenoid valve มันหมุนนะครับ เออ มันหมุน มันจ่ายน้ำเข้านะครับ ทีนี้เวลา มันจะหยุดปล่อยน้ำนะครับมันหยุดปล่อยไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันตัดการเชื่อมต่อของขาห้ากับขาแปดไม่ได้นะครับทีนี้มันจะใช้ตัว ตัว อาร์ ซี ตัวนี้มาคร่อม เป็นโหลด แทนการ ไอเนี้ยตัวคร่อมนะครับทำให้โหลด ทำให้ไฟมันไปตกคร่อมที่โหลดแทนแล้วก็ตัดการเชื่อมต่อของ อ่า ตัวโซเลนอยด์แทนนะครับ อ่าเดี๋ยวลองให้ดูเนี่ย ไอ้นี้อันนี้เป็น เอาเป็นว่าตัวนี้เป็น หลอดตัวเนี้ย เป็นโซเลนอยด์นะครับ สองหลอดตัวนี้ เป็นตัวโหลด อาร์ ซี นะครับตัว ในบอร์ดเนาะนะครับ ก็เดี๋ยว ปลั๊กไฟ ปลั๊กนี้เป็นปลั๊กสองร้อยยี่สิบโวลต์ของ ของตัว opto นะครับ แล้วก็ปลั๊กสีดำเนี่ยเป็นปลั๊กห้าโวลต์นะครับ เข้าอะแดปเตอร์แล้วก็แปลงมาเป็นห้าโวลต์นะครับเดี๋ยวผมเสียบเป็น อะไรสองร้อยยี่สิบก่อนนะครับ นะครับ ถ้าเสียบอย่างเงี้ยสังเกตดูตัวตัวเด่นไม่ทำเอ้ยตัว อะไรนะเมื่อกี้โซเลนอยด์ ไม่ทำงานนะ ไฟมาโหลดอยู่ที่ อ่าที่โหลดแทน อาร์ ซี แทนนะครับ ทีนี้ถ้าผมจ่ายไฟจุดชนวน อ่าไปที่ขาเกตของ opto นะครับ อ่า ปึ๊บ ไฟมาติดโซเลนอยด์ปล่อยน้ำเข้าแทนนะครับอ่ะสังเกตที่ สีนี้นะครับ ไฟสีแดงมันจะตัดแล้วมันจะมันลงอยู่ที่นี่แทนเพราะว่าการวิ่งผ่านของตัวไตเนี่ยมันทำงาน แรงกว่านะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมถอดปลั๊กเนาะตัว ตัวจุดชนวนเนาะ ตัวห้าโวลต์เนี่ยออกนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะไฟมันหมดจากตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ ตัวเนี้ยโซเลนอยด์มันก็เลิกจ่ายน้ำเข้านะ นะครับเนี่ยไฟหลุด อันนี้ก็จะติดโหลดแทนทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อนะครับ ผมเนี่ยสายลงอยู่แล้ว อ่า เราก็ถอดอันนี้ออกทีนี้ ผมก็จะถอดตัว ตัวอะไรตัวหลอด หลอดโหลดออกนะนี่นะ โหลดสองตัวเนี้ยจะไม่ติดแล้วผมถอดออกแล้วนะไฟอย่างเงี้ย ผมเสียบปลั๊กไปนะครับอ้าวเหลือนึง เดี๋ยวนะ สายไฟสายไฟ ไม่ นี่มันติดกันอยู่ นะครับ เสียบใหม่เนาะ ไม่ติดนะครับ อ่ะ ผมเสียบไฟจุดชนวน ไปนะครับ ปึ๊บ อ่ะ โซลนอยด์นำเข้าติดนะครับ แล้วผมก็ถอดตัวสายจุดชนวนออกครับ อ่ะ ไฟ ก็ยังติดอยู่นะครับ มันจะไม่ดับนะ มันจะอยู่อย่างนี้แหละ จนกว่าเรา นี่เร่งไฟนะ จนกว่าเราจะตัดการเชื่อมต่อระหว่างขั้วไฟนะครับ มันถึงจะดับ แล้วก็ถ้าเสียบเข้าไปใหม่คืนมันก็ไม่ติดนะครับ อ่า เพื่อนๆทำการทดลองแบบนี้นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อ่า แนะนำควรทำปลั๊ก กันช็อตกันระเบิดไว้ด้วยนะครับ ถ้าสายไฟมันแตะกันหรือว่าพลาดสะกิดกันนะครับ ระเบิดนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กระจายเลยนะครับ ตรงนี้นะ ผมบอกได้เลยกระจายเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น หลอดโหลดนะครับ ถ้ามันช็อตกันมันมีปัญหาอะไรกันก็คือ มันไม่แตกใส่หน้าเรานะครับ โหลดมันจะสว่างหรือว่าฟิวส์มันจะขาดก็เรื่องของมันไปนะครับ เป็นการป้องกันนะครับ ทำแบบนี้ต้องอ่าระวังนะครับ ระเบิดแรงมากนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ คือ หน้าแหกได้นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้เนาะ นะครับ อ่า แน่นอนว่า แน่นอนนะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ จากบอร์ดเก่าของ Toshiba นะครับ ใช้แทนรีเลย์ได้นะครับ กระแสเขาอยู่ประมาณ สามแอมป์มั้ง ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ อ่า ใช้แทนรีเลย์ได้ ทีนี้ มันเอาไปใช้ได้อะไรได้อีกนะครับ การแปลง บอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ บอร์ดอินเวอร์เตอร์ที่มันเป็นไฟ โซเลนอยด์อ่ะ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วเราอยากใส่ สองร้อยยี่สิบ อ่ะ นะครับ ใช้ตัวนี้ทำได้นะครับ ฝั่ง สองร้อยยี่สิบ เอาเข้าฝั่ง ฝั่ง output เนาะ ต่อแยกต่อไฟเข้าใหม่เส้น แล้วก็ฝั่ง อ่า ฝั่ง control ที่มาจากบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็มาเข้าฝั่ง opto นะครับ แล้วก็ใช้ตัวพวก ตัว R นะครับ ลดกระแสลดแรงดันไปนะครับ ในการควบคุมโซลนอยด์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนเป็น จาก สิบสอง เป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับ มันทำได้หมดนะครับ ตรงนี้แปลง เอาไปทำได้หลายอย่างเลยนะ ปิดปิดเปิดหลอดไฟ ปิดเปิดอะไร นะครับ ใช้ไฟต่ำ control นะครับ อ่า อย่างนี้แหละครับ คือ ถ้าเราเข้าใจหลักการทำงาน เข้าใจ อ่า ใช่ไหม วิธีการทำงาน หลักการทำงาน โครงสร้าง นะครับ อะไรก็ตามที่มันอยู่ในบอร์ดเก่าๆอ่ะ มันมีประโยชน์หมดนะครับ <laughs> บอร์ดเก่าๆของเครื่องซักผ้าหรือเครื่องอะไรก็แล้วแต่นะ มันมีประโยชน์หรือว่าเอาไปแปลงเอาไปเป็นประโยชน์ได้หมดนะครับ ไดโอดอย่างเงี้ยนะครับรีเลย์ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ตัว R นะครับ อันนี้มาอธิบาย ให้ฟังเนาะ เดี๋ยวมันก็จะมีไป เอ่อ ซ่อมบอร์ดนะครับ Toshiba นะครับ ก็มาพอดีมาศึกษาหลักการทำงานของตัว ตัวภาคจ่ายไฟอ่าไม่ใช่ภาคจ่ายไฟ ตัว control ตัว output ภาคกำลังของ บอร์ดของ Toshiba นะครับสำหรับการจ่าย ไฟ ให้พวก drain พวก solenoid น้ำทิ้ง พวกอ่าคลัตช์ ที่จะเป็นชุดกำลังต่างๆนะครับ ก็มาศึกษาการทำงานของมันนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับเผื่อ ซ่อมบอร์ดของ Toshiba นะครับ จะได้เทียบเทพหน่อยนะครับ อ่าเราต้อง ศึกษานะครับ อะไรไม่รู้ก็ศึกษาเอานะครับ นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆที่จะส่งบอร์ดมาให้ผม อ่าทดลองซ่อม อ่า ไม่ใช่ทดลองซ่อมหรอกอ่าลองลองซ่อม นะครับ ดูนะครับว่า จะ ได้หรือเปล่านะครับ ก็คือเขาหาที่ซ่อมไม่ได้นั่นแหละนะครับ หรือว่า ซ่อมไม่เป็นนะครับ ก็ส่งมาซ่อมได้นะครับในช่วงนี้ อืม อย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยคือผม หาซื้อพวกบอร์ดเสียนะครับ มาฝึกวิชานะครับ มาลอง แล้วก็ทำวิดีโอลง ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็ช่วงนี้ผมยังไม่ได้แบบรับซ่อมโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆหรือว่า ท่านผู้ชมนะครับ เข้ามา เข้ามาชมนะครับ เข้ามาหาวิธีซ่อมบอร์ดหรือว่าหาที่ หาที่ซ่อมบอร์ดนะครับ ก็ลองส่งมาให้ผมซ่อม ได้นะครับ ตอนนี้ก็ จะบอกว่าก็ไม่ อาจจะคิดคิดค่าแรง นะครับ กลับเป็นว่าอ่ะคิดค่าแรงร้อยหนึ่ง บวกค่าไหลแล้วก็บวกค่าขนส่งกันแล้วกัน ในช่วงนี้นะ นะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นการอ่า นำ นำบอร์ดมาซ่อม นะครับ แล้วก็ทำวิดีโอไปนะครับ แล้วก็ ส่งกลับคืนให้เจ้าของนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ฟันธงว่าจะซ่อมได้ทุกบอร์ดไหม ซ่อมตามหน้างานนะครับ ก็พยายามฝึก ตัวเองนะครับ บางทีมันก็ลืมนะ ก็ทำวิดีโอลงไว้เนี่ยก็คือ บางทีก็กลับไปดูของตัวเองนะครับ ก็คือ เนี่ยมันจะได้จำ เป็นของตัวเองด้วยนะครับเพราะแต่ก่อนอย่างเงี้ย ที่ผมมาทำ YouTube ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า อ่า ถาม นะครับ ถามช่างแล้วไม่ตอบ ถามช่างแล้วเขาไม่ตอบอะครับ เขาไม่ไม่บอกนะครับ อ่าว่าจุดไหนเสียนะครับ ผมก็เลยมา อ่ะไม่บอกก็ศึกษาเองก็ได้ทำวิดีโอลงประชดแม่งเลยนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นช่างซ่อมทำเกษตรนะครับ แบ่งปัน เพื่อนๆไปเลยนะครับ โอเคครับ พอประมาณนะครับวันนี้ คลิปนี้นะครับ พยายามทำคลิปลงอ่า อยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าว่างช่วงนี้มัน <laughs> โควิดด้วยเนาะ ก็ว่างๆแหละ คือคืองานมันก็มีแหละ บางทีก็ไม่กล้า ไม่กล้าจะออกไปแบบปนเปื้อนเยอะนะนะครับ เอาแค่พอประมาณ พอมีกินนะครับ ช่วงนี้ ไม่ไม่รับแบบ full option นะครับ ก็คือทำทั้งวันทั้งคืนนะ ก่อนหน้านี้นะครับ งานเยอะมาก ตอนนี้ก็คือเนี่ยมาไล่ นั่งซ่อมบอร์ด แบ่งปัน เพื่อนๆนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ